แต่ว่าคือคือส่วนตัวเราจะไม่ดูอาหารเวลาคนนอะไปตลยแต่ว่าเป็นคนที่ลองลองจริงๆ่ับใครดูไว้ว่าพนัไม่เคยแนะนำเลยแต่ว่าสมหรับดูคือหนูจะลองจริงๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคนดูเยอะมากเลยค่ะแล้วแบบเกิดเขาไปซื้อตามเราแล้วมันไม่ดีอ่ะแล้วหนูแบบไม่เห็นดีเลยค่ะอย่างเงี้ยหนูแบบตืวเอเนี่ยบอกภาพตัวเองแล้วก็เกิดบบพูดไปแบบวิ่งดีนะแต่คนเป็นชายแล้วไม่ดีก็แบบไม่โอเครู้สึกเหมือนคืนน้ำลาัวเองไม่รู้บอกใครอื่นว อ่ออยู่ใช้ยาเลยนะคะพี่ดีค่ะแต่ว่าตัวนี้กินจ้ะพูดเลยดูยนะคะว่ากล่องีเยีนยมมากมันเป็นของ USA นะคะเป็นยาลดความอ้วนหรือว่าอาหารเสริมลดน้ําหนักที่ช่วยให้เราเบิร์นเนี่ยของอเมริกามันดียังไงทําไมนะถึงกินทั้งๆท,ที่บป็นคนไม่เคยกินยาอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันจะไปช่วยบล็อกไขมันเก่าอ่ะ ให้ออกไปและไขมันใหม่ที่เข้ามาก็คือจะบล็อกไขามันที่แบบไม่มีประโยชน์คือปกติยาลดความอ้วนส่วนมากคือไขมันอะไรทั้งหมดที่มีก็คือประโยชน์ไม่ประโยชน์ก็คือเขาจะเอามันออกไปหมดเลยซึ่งบางทีร่างกายเราก็ต้องการไขมันที่มีประโยชน์หรือไปเป็นพลังางานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ตลาดจากสุขภาพมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทําไมกินแล้วรู้สึกเวียนหัวคะหน้าหูทําไมถึงหวิวเหนื่อยหอบเหล่เงี้ยเพราะอย่างนั้นแหละที่ว่ามันเอาไขามันทั้งหมดออกไปเลยซึ่งมันทําให้ร่างกายเราไม่มีพลังงาน ไม่มีแบบนั่นแหละไม่มีแรงอ่ะนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะช่วยทั้งลดและก็ทําให้มีแรงด้วยนัททางานอึดขนาดนี้คือเช้าเย็นกับวันทําไมนัไม่เป็นไรในทางที่ตอนนี้แอบกินยาลวกของวัวยอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวลดและทําให้มีกําลังด้วยนะคะก็ทุกอย่างทุกอย่างผลิตจากสม,มุนไพรหมดเลยเพราะว่านัดมั่นใจได้ดว,วนความที่ตอนแรกก่อนที่จะซื้อสั่งเพื่อนมาจากอเมริกาเนี่ยคือนัดเสน เคยเห็นยี่ห้อนี้แล้วนาะเมกาแต่ว่าไม่เคยคิดจะกินไงแต่พอช่วงที่แล้วคืออ้วนมากแล้วมีงานนอกอีเวนต์เยอะมากเลยว่าเอ้เคยเห็นตัวนี้เลยเสิร์ชดูข้อมูลนะคะ a อฟริ a n s x เนี่ยเสิร์ชดูได้เลยนี่นัดไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้มีรายคนขายอะไรนะให้เลยนะแนะนําว่ามันดีจริงๆถ้าใครอยากลดน้ําหนักแบบปลอดภัยแล้วก็มีแรงแล้วแบบไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องแบบยับยั้งชั่งใจอะไรใดๆ,ๆคือมันมันเลิศอะมันบล็อกจริงๆทั้งไขมันเก่าและไขมันใหม่ไม่เกิดขึ้นมาแน่นอนนะใครอยากรู้